สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับโบนะคะ ที่ร้านแม็กร้านยาง Gurutaiya นะคะพี่ สวัสดีพี่นายเต๋าอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้นะโบเอา สี่สองศูนย์ เอส ดี อ่ะ Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี นะคะ มารีวิว มาบอกราคาโปรอ่ะเราๆอ่ะเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้โบด้วยนะคะ ใครอยากจะได้แม็กลายไหนยางเบอร์อะไรสามารถพิมพ์มาสอบถามได้เลยนะคะพี่อ่ะ นี่นะ อันนี้ Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี อ่ะ ต่างกับ สี่สองศูนย์ เอส อย่างไรเรามาดูกันเลยค่ะพี่ อ่ะ สี่สองศูนย์ เอส ดี นะคะพี่ เพิ่มร่องรีดน้ำขึ้นมาเป็นขนาดใหญ่ อ่ะ ให้ดูนิดนึง อ่ะ หรือว่าดูข้างหลังโบก็ได้นะ นี่นี่นี่สีน้ำเงินสีฟ้าฟ้าอย่างนี้นะคะ คือร่องรีดน้ำนะ เพิ่มร่องรีดน้ำขึ้นมานะคะ เพื่อแบบว่า เพิ่มการใช้งานในขณะที่แบบว่าขับขี่บนถนนเปียกนะคะ พี่อ่ะเพิ่ม เพิ่มสมรรถนะสมรรถนะทางถนนเปียกอ่ะให้ดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะดีขึ้นกว่ารุ่นเก่านะคะแล้วก็อ่ะแล้วร่องยางนะคะ เป็นไม่สมมาตรนะอ่ะฝั่งนี้กับฝั่งนี้นะ เพิ่มการเข้าโค้งอ่ะใช้ความแรงได้ใช้ความเร็วได้เพิ่มสมรรถนะนะคะ ในการขับขี่ในการเข้าโค้งได้ดีขึ้นกว่าเดิมอ่ะแล้วก็ดอกยางนะคะ เป็นรูปตัว วี อ่ะอย่างที่เห็นนะนี่นี่นี่เป็นรูปตัว วี นะอย่างนี้นี่นี่ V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  อ่ะ เพิ่มความอ่ะยึดเกาะถนนได้ดีขึ้นกว่าเดิมโอ้โหบอกเลยนะว่าตัวใหม่ตัวนี้นะคะ มีแต่ข้อดีทั้งนั้นเลยอ่ะใครอยากได้ใครอยากลองนะคะ ก็มาได้เลยค่ะพี่ที่ร้าน Gurutaiya นะคะ มาเห็นของจริงได้ มีทุกไซส์ทุกขนาดวันนี้โบก็เอามาจัดโปรนะคะพี่อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้โบเลยนะอ่ะเดี๋ยวโบขออนุญาตแชร์สักครู่ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้โบเลยนะคะใครอยากจะได้แม็กลายไหนยางเบอร์อะไรสามารถพิมพ์มาสอบถามได้เลยนะคะพี่วันนี้นะ สี่สองศูนย์ เอส ดี ราคาถูกมีอยู่ที่นี่แล้วค่ะพี่อ่ะมาเริ่มเลยดีกว่า สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด หรือว่า สองห้าห้า ห้าห้า สิบแปด นะคะโบจัดโปรอยู่ที่เส้นละ สี่พันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะพี่ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะเส้นละ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะเส้นละ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะพี่อ่ะใครใส่ไซส์ไหนอยู่ใครใส่เบอร์ยางไหนอยู่นะคะสามารถพิมพ์มาสอบถามได้เลยหรือว่ายี่ห้ออื่นก็สามารถสอบถามได้นะคะสวัสดีค่ะพี่พีพี ราคาเท่าไหร่ครับอ่ะตามที่โบบอกไปเลยนะคะสองห้าห้าห้าสิบสิบแปด สองห้าห้าห้าสิบแปดเส้นละ สี่พันสี่ร้อย บาท สองหกห้าหกสี่สิบแปด เส้นละ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ เส้นละ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะพี่อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะพี่แชร์ไว้ แชร์ไว้ใส่หน้าเฟซเอาไว้นะคะเผื่อพี่พี่คนไหนที่คิดจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางนะคะก็อ่ะเลื่อนมาดูแล้วเจอโบอ่ะเข้ามาสอบถามได้นะคะหรือว่าโทรเบอร์ตามนี้อ่ะศูนย์ เก้า ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า หก ศูนย์ หนึ่งติดต่อโบได้เลยนะคะหรือว่า add ไลน์ตามที่โบทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนเข้ามาเช็ค เข้ามาสอบถามโปรโมชั่นกับโบได้ทุกอย่างเลยนะคะพี่รุ่นนี้นะอยากจะฝากไว้อ่ะ สี่สองศูนย์ เอส ดี นะคะแล้วบอกเลยนะว่า เรื่องความอ่าเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนอ่าดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะคะอ่ะใครสนใจนะคะสามารถสอบถามได้เลยอ่ะมีข้อดีเพิ่มขึ้นจากเดิมเยอะแยะอ่ะแล้วมาดูแก้มยางสักนิดนึงนะอ่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโบหมุนแป๊บ นี่อ่ะใครเห็นกันบ้างเห็นนะคะพี่ตรงนี้นะจะเขียนว่า เอ็น ที สี่สองศูนย์ เอส ดี เอ็น ที ก็คือ Nitto สี่สองศูนย์ เอส ดี อ่ะอาจจะเห็นรางๆและจางหายถ้าดูใกล้ๆบอกเลยว่าสวยมากอ่ะแล้วก็มีลวดลายนะคะคือแก้มยางคือสวยมากสามารถมาดูของจริงได้ที่ร้านนะคะพี่อ่ะหรือว่าทักไลน์หาโบอ่ะอยากจะได้แม็กตัวไหนยางเบอร์อะไรสามารถพิมพ์มาสอบถามได้หมดเลยนะคะพี่อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ในช่อง YouTube ให้โบกันด้วยนะคะชื่อว่า Gurutaiya นะคะส่วนพี่ๆคนไหนที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วอยากได้นะคะพี่ก็สามารถ inbox เข้ามาได้ทักไลน์เข้ามาได้นะคะ ต่างจังหวัดสี่เส้นจัดส่งฟรีนะคะพี่ส่งฟรีต่างจังหวัดไม่คิดค่าบริการใดๆทั้งสิ้นและยังแถมจุ๊บลมให้ด้วยโอ้โห พิเศษมากๆเลยค่ะพี่อ่ะบอกเลยนะสโลแกนร้านเราเจอที่ไหนถูกกว่าแคปหน้าจอมาเลยค่ะพี่ร้านเราพร้อมสู้ทุกราคาเลยนะคะอ่ะเราจะขายในราคาที่ถูกที่สุดและขายในราคาที่ขายได้ด้วยนะคะพี่อ่ะ เดี๋ยวย้ำราคากันอีกสักนิดนึงนะคะพี่สองห้าห้าห้าสิบสิบแปดสองห้าห้าห้าสิบห้าห้าสิบแปดนะคะเส้นละ สี่พันสี่ร้อย บาทสองหกห้าหกสี่สิบแปดเส้นละ สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาทสองหกห้าห้าสิบยี่สิบเส้นละ สี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะอ่ะและที่โบบอกมาทั้งหมดนะคะเป็นยางใหม่ปียี่สิบนะคะพี่ร้อนๆเลยสามารถมาจับสัมผัสได้นะคะพี่อ่ะวันนี้ไม่มีใครสอบถามอะไรแล้วเดี๋ยวโบจะขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่อง YouTube ชื่อว่า Gurutaiya กันด้วยนะคะคิดจะเปลี่ยนแม็กยางให้นึกถึงร้านเรา Gurutaiya นะคะเดี๋ยวจะมีน้องอ้อมแล้วก็น้องยะมารีวิวกันต่อนะฝากติดตามกันด้วยนะคะอ่ะพี่ พี่ขนม อ่ะใครที่บอกว่าให้น้องยารีวิวขอบสิบห้ารอชมได้เลยค่ะพี่พี่ขนมสองหกห้าเจ็ดสิบหกสองหกห้าเจ็ดสิบหกเริ่มต้นเป็น Maxxis ไอไอ Maxxis เอ ที เจ็ดร้อยเส้นละ สองพันเจ็ดร้อย แต่โบมีโปรฮันคุก อาร์ เอส สิบเอ็ด นะคะพี่เส้นละ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นยางใหม่ปียี่สิบนะอ่ะบอกเลยว่าขายถูกจริงๆอ่ะใครสนใจนะคะนี่ add ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยหรือว่าตามที่โบทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนได้เลยนะคะไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะที่กดไลค์กดแชร์และทักทายโบนะคะบ๊ายบาย
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ